โยนาได้ไปลองชิมกาแฟร้อยปี
อยากจะกินกาแฟสักหน่อยก็เลยถามพี่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมาว่ามีร้านกาแฟแนะนำไหมเขาก็บอกว่ามีร้านดังร้านหนึ่งก็คือร้านกาแฟร้อยปี ร้านกาแฟร้อยปี หรือว่าเขา เก็บกาแฟไว้100 ปีหรือเปล่า <laughs> อันนี้เหรอคะอันนี้หรือเปล่า ร้านหลงเหรอ เฮ้ย มันได้ feel แบบว่า มาเฟียมากเลยข้างในอ่ะข้างในเหมือนแบบ หลงปัง <laughs> หลงเรา
ตอนแรกที่ได้ยินชื่อกาแฟร้อยปีโยนาคิดว่ามันคือกาแฟที่เขาหมักไว้100 ปีใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันคือ ศาลเจ้า100 ปีนะคะ แล้วเขาก็เอามา renovate ใหม่ ตกแต่งแบบจีนร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขนมอะไรหรือว่าเครื่องดื่มอะไรก็น่าทานมากนะคะ
เอาคาปูชิโน่เย็นแก้วหนึ่งค่ะ เป็นคั่วไหนดีคะคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน คั่วอ่อนค่ะ
รสชาติของกาแฟมันก็ สมกับชื่อร้อยปีจริงๆ คือมันรสชาติดีมาก แล้วก็บรรยากาศดี มีมุมถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ ถูกใจมากนะคะ ที่หลงคาเฟ่นะคะ ไม่ไกลจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรานั่งกินกันเมื่อกี้ ก๋วยเตี๋ยว ห้อยขา ถ้าเพื่อนๆแวะมาที่พิษณุโลกนะคะ ก็อย่าลืม มาลองชิมกันได้นะคะ รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย